โปรแกรมจิตในตอนเช้า ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันมองเห็นใกล้ มองเห็นไกลชัดเจน มองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันสายตาดี ฉันมองเห็นใกล้ ฉันมองเห็นไกลชัดเจน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณดวงตาที่มองเห็นแต่โอกาสดีๆในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสติปัญญาอันอัจฉริยะของฉัน ที่คอยช่วยเกื้อกูลสนับสนุน ให้ฉันเติบโต ร่ำรวย และมีปัญญาดี เพราะมีปัญญานี้ ฉันจึงมีไอเดียทำเงินมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันความจำยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปากและเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันค้าขายดี มีการเจรจาต่อรองคล่องแคล่ว และสื่อสารกับบุคคลนั้นเป็นที่รัก ขอบคุณวาจามหาเสน่ห์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน และค้าขายดี วาจาของฉันมีเสน่ห์ เรียกเงิน เรียกทอง ขอบคุณ ขอบคุณจิตใต้สำนึกอันเป็นที่รักของฉัน ที่เธออยู่เคียงข้างฉันอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวตลอดมา ตอนนี้ฉันกำลังทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตของฉัน เรามาทำมันด้วยกันนะ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปัญหาที่ฉันได้เจอ และตอนนี้ฉันขอเรียกมันว่าเป็นบทเรียนแทน ฉันได้ตระหนักรู้ในบทเรียนนี้แล้ว ฉันได้เรียนรู้แล้ว ขอบคุณ ฉันจะไปต่อแล้ว ขอบคุณที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย แต่ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว มาทำความสำเร็จด้วยกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณการดูแลเอาใจใส่จากคนที่ฉันรัก ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ซื่อสัตย์ ดูแลกันและกัน และใส่ใจกันและกัน ขอบคุณ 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 ฉันมีความรักที่ยอดเยี่ยมและสวยงาม ขอบคุณที่รักและซื่อสัตย์กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้มหาศาล และมีอิสรภาพทางเวลา ขอขอบคุณความเจริญเติบโต และความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันมีรายได้เติบโตมหาศาล ฉันมีรายได้เติบโตอย่างยั่งยืน ฉันสร้างเงินก้อนใหญ่ง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่มีความรักอันบริสุทธิ์ให้กับฉัน ขอบคุณที่พ่อแม่คอยดูแลสนับสนุนฉัน ฉันจะทำทุกอย่างให้พ่อแม่มีความสุข ขอบคุณพ่อแม่ที่หุงหาอาหารให้กิน ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยรักและเอาใจใส่ ขอบคุณพ่อแม่มอบความรักอันบริสุทธิ์และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนทางธุรกิจ ขอบคุณทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่นำเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณการบริการที่ยอดเยี่ยมจากทุกคนที่พบเจอฉัน ขอบคุณที่ฉันได้รับการบริการอย่างดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าฉันไปไหน ฉันก็เป็นที่รัก ฉันอยู่กับใคร ฉันก็เป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันจึงได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ ฉันได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานของฉันทั้งหมดที่เกื้อกูลสนับสนุนและทำให้ฉันมีรายได้มหาศาล ง่ายๆสบายๆ ขอบคุณทุกๆอุปกรณ์ที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณอุปกรณ์ทั้งหมดทำงานได้อย่างดีและต่อเนื่อง อุปกรณ์ของฉันทุกชนิดคงทน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโซเชียลมีเดียทุกช่องทางที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันให้ธุรกิจเติบโต รายได้เติบโตง่ายๆสบายๆ ธุรกิจของฉันมีรายได้แบบ Passive Income เติบโตมีโอกาสดีๆทางธุรกิจทุกๆวัน ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ